สวัสดีค่ะดีไซน์โอ้โหนี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะดีไซน์กลับมาที่เชียงใหม่แล้วนะคะไปและตอนนี้นะเรากำลังจะไปตลาดนัดกันใช่ไหมคะลูก นี่เลยนะ ตลาดนัดใกล้บ้านเรานี่เองนะคะ ทุกคนมาหาของกินเนาะแล้วก็ดีไซน์ไม่สบายด้วยใช่ไหมคะ ไปบ้านยายกลับมาดีไซน์เป็นหวัดนะทุกคนไปเดี๋ยวหาของกินเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็จะกินยาอีกนะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างนี่โอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะดีไซน์ สามโล โลละยี่สิบห้าลองกอง องุ่น กินอะไรดีคะลูก หิวข้าวแต่ไม่จะกินอะไรดีเนาะ ขนมไข่นกกระทาทอด ดีไซน์เหมือนจะอายกินไม่ได้นะ นี่หมูทอดไก่ทอด โอ้คนเยอะมากเลยมาเวลานี้ ขนมปลา หมูปิ้ง กินอะไรดีอ่ะมันก็มีเหมือนเดิมๆนะลูกเอาอะไรดี เมื่อกี้มีปลาดุกย่างด้วยเอาปะ เดินดูก่อนเหรอโอ้โหดูน้องน้องเรียกขายสับปะรดนะทุกคน มีไส้ขนมเค้กไหมลูก แล้วก็มีสลัดเอาอะไรดีดีไซน์ยังเลือกของกินไม่ได้เลยนะทุกคน <laughs> ของกินซ้ำๆเดิมๆหนูจะเอาอะไรปลาซอยไหน นี่ไงมีไก่ทอดข้าวหมกไก่ เอาปะลองไหม ปะจะเอาอะไรลูกเดินไปลูก นี่แม่จะซื้อขนมจีบดีไซน์กินไหมลูก ไม่เอาเหรองั้นเอาฉายเดี่ยวสามสิบ เอาสามสิบค่ะ ไป ช่วยเหลือกันนะคะทุกคนไป ดีไซน์จะกินอะไรคะลูก อะไรนะ ไม่ได้ยิน ไก่ทอดเหรอคะโอเคไปร้านนู้นเหรอไก่ทอดทันใหญ่ใช่ปะไป ลูกเงินค่ะลูกดีไซน์อะ เอาแบบไหนลูกไปไปสั่งเลยค่ะนู่นดีไซน์จะกินไก่ทอดนะคะทุกคน ปลาได้แล้วนี่นะทุกคนเมื่อกี้แม่กุ้งซื้อนี่เลย ลาบปลาดุกนะแล้วก็ข้าวนะปลาเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวอีกอย่างหนึ่งนี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่รถแล้วนะคะทุกคนนี่เลยโหได้ของมาเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแม่กุ้งถือของนะไหนดีไซน์มีอะไรบ้างคะ
มีไข่ไก่
ไข่ไก่
แล้วก็ขนมจีบ
นะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย กระดูก <laughs> กระดูกซื้อไหนหนูยกไหนนี่ทุกคนคือกระดูกซื้อไปให้น้องหมานะดูดิเยอะมากถุงละยี่สิบนะนี่ปาร์ตี้โปเต้สายไหมแทะกันเมามันเลยเนาะดีไซน์เนาะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้พะโล้
อ๋ออันนี้ขาหมูพะโล้ใช่ไหมนี่นะโอ้ดีไซน์เป็นหวัด
อันนี้ไก่
ไก่ทอดของดีไซน์ดีไซน์เป็นหวัดน้ำมูกย้อยนะทุกคนนี่เมื่อกี้ไปซื้อไข่ไก่ด้วยเนาะตุนไข่ไก่เพราะว่าดีไซน์ปิดเทอมใช่ไหมคะแต่อีกไม่กี่วันก็จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหม
อีกหกวัน
อีกหกวัน <laughs> ใช่เปิดเร็วมากปิดก่อนเขาไม่กี่วันแต่เปิดก่อนเขาสองอาทิตย์อะใช่ป่ะ โอ้โหป้านี่ได้ของครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพาดีไซน์ไปกินยาก่อนนะน้ำมูกไหลแล้วนะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ปิดเลย